เฮ็ดทางนี้ก็นอนก็ปิ้นหัวขึ้นพู้นเอาเด้อเออ
ห้องนึงกันยึด
เออ
หันไปทางนี้ห้องนึงหันพุ่นหันตีนใส่กันโลด
เออ เออบ่เป็นหยังดอกเนาะ
แม่น
ปิ้นบ่นอนเอา มันคันเฮาเฮ็ดทางนี้แหละมันมันมันความคิดนี่เฮาว่ามันสิงามกว่าหน่อยรถ เพราะว่าห้องห้องห้อง ห้องหน้าบ้านมันสิได้อยู่ทางอันกกขามจะเด้ อืมคันว่าเฮาเฮ็ดทางพี่แหละห้องนอนเฮาสิบังบ่อนบ่อนนั่งเล่นแม่นบ่ไอ้รถ กินซิวหน้าบ่เกลือได้ ห่านซี่ไปพูดน้องพล
ย่ำมันมีหลายบ้านคือกัน มันมีหลายบ้านในเขาหั่น
ฮ้อนแล้วอาจารย์ ฮ้อนกับหนาวตัวใดคักเจ้าอ่ะ
อาบน้ำมันยังนอนได้ แต่ว่าอาบน้ำนอนบ่ได้เหรอ
แม่นบ่อันยามหนาวนี่บ่อาบน้ำก็นอนได้ว่าซั่นซะ
แม่น
ทางพ่อหรือแม่ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮานี่ก็ เพิ่นก็ให้คำตอบมาแล้ว ปิ้นหัวไปทางพุ่นก็ ปิ้นไปซี่ก็ได้ เออหรือปิ้นไปทางนี้ก็ได้เอาอันที่นอนเปลี่ยนเอาว่าซั่น กับทักทายสบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย พ้อกันอีกคลิปนี้พี่น้อง หลังจากที่สบุญได้ อ่า ถ่ายคลิปแรกเนาะว่าถามความคิดเห็นทาง เอฟ ซี อ่าว่า ทางผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะว่าถ้าเฮาสิเฮ็ดไปแล้วมันก็ย่านตัดสินใจผิดนะพี่น้องสบุญอยากขอความคิดเห็นมื้อเช้านี่ทาง เอฟ ซี เฮาก็คิดเห็นออกมาหลายพี่น้องเอ้ย เฮาก็ตัดสินใจแล้วเนาะว่าสิเอาด้านใด ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้คำตอบมา อ่าอ่ะมีแต่เข้าไปฟังนำกันพี่น้องว่าเฮาสิเอาด้าน อ่าทิศตะเวนขึ้นหรือทิศตะเวนตกเนาะอ่าขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยให้ความคิดเห็นแล้วก็คอยให้กำลังใจสาวบุญเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆเบิดสุขุสุขคนขอบมกขอบใจ อ่าที่เข้ามาเบิ่งให้แล้วก็ แนะนำในสิ่งที่ดีเนาะสบุญขอขอบคุญขอบคุณ ทาง เอฟ ซี ที่คอยติดตามเบิ่งคลิปให้บ่ข้ามโฆษณาก็ขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจมอบเวียกให้ อ่ะพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันทางสร้างเพิ่นก็ อ่าเริ่มก่อแล้วเดี๋ยวทางสบุญก็สิไปบอกทางสร้างเพิ่น อ่าว่าสิเอาห้องด้านตะเวนขึ้นหรือตะเวนตกเนาะ โอเคพี่น้อง เอ้าเปิดมาอีกมื้อนี้เขาได้สี่ก้อนนี่คือไว้แท้ปุตุ โอ้โห สบายด
โดยสบายดี
ี แล้วและทอดกระดูกหมู
โดย แล้วแล้ว
ผู้ทอดกินแล้วบ่
อืม กินแล้ว
กินแล้วอืมพวกนี้ไก่บินขึ้นที่ขึ้นห้านไก่คือลายแท้ผลบัดนี้ ไก่ไผ อืม กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนสุขุสุคน อ่าพ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อกับซ่องสาวบุญพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ตัดสินใจเทื่อพี่น้องเอ้ยอ่า อ่า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนสุขุสุคนว่าทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศนะ ก็ยินดีต้อนรับ อ่าเข้าสู่ซ่องสาวบุญคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าจังใดกะที่ตามเบิ่งน้ำกันพี่น้อง อ่า ว่า ห้องนอนนี่ว่าสิเอาทางเก่าบ่อ่า สาวบุญรอคอยทางผู้ใหญ่เพิ่นให้คำตอบอยู่ อ่าตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ตอบมาอืม อ่าถ้าว่าทางเก่ามันเป็นทิศเหนือเนาะโอ้ทางไอ้รถโอ้ อ่า ส่วนทางนี้เนาะสาวบุญสิให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกัน ทางนี้มันเป็นทิศทางใต้ อ่าสาวบุญสิไปอยู่ทางหน้าบ้านมันจังสิฮู้คัก อ่าสาวบุญสิให้ทาง เอฟ ซี ได้เบิ่งคักๆพี่น้องเลย บางคนเพิ่นเกิดทางได้บางเทื่อ นี่แหละพี่น้องเลย อ่า สมมติทางกกขามนี่เป็นทิศใต้เนาะทางตะเวนตกอ่าตะเวนตกลงไปทางต้นพร้าวพุ่น อ่าเป็นทิศใต้ ทางทางนี้นี่เป็นทิศเหนือแล้วก็ตะเวนขึ้น ทางเฮือนน้องแต๋วพี่น้องเป็นทิศเหนือ อืม อ่ะบ่แน่บ่นอนพี่น้องบางที่ผู้ใหญ่เพิ่นสีเอาทางเก่าก็มี เพราะว่าเพิ่นมักทางนี้อ่าติดตามเบิ่งน้ำกันพุ่นแหละสบุญได้คำตอบก่อนถ้าสบุญสีเฮ็ดไปก่อนรถกะ อ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่ให้คำตอบมา ตอนนี้ทางประตูแล้วก็ ก็ขึ้นแล้วบอนสี ไวเด้อพี่น้องเอ้ยทางเพิ่นเฮ็ดก็ได้ ขนาดสองคนได้นี่ อ่าคันมาเบิดสามจักสิไวส่ำใดแล้วเนาะตู้เนาะ เอาซ้ำนี่ขึ้นก็เป็นเทคานแล้ว อืมเห็นบ่เพิ่นเสียบใส่ เดี๋ยวจักหน่อยสิออกไปซื้อเล็กพี่น้องเอ้ยให้ทั้งน้องโฟนข้างหม้อเด้อล่ะเด้อ เดี๋ยวสิลวกเพี้ยอืม สิลวกเพี้ย อืม ข้างข้างไว้โลดเพราะมันมีไฟเด้อ ข้างนะบ่อืม เพราะว่าสิลวกเพี้ยแล้วก็ อ่า หม้อฟดแล้วจุ่มลงไป จุ่มลงไปมันสุกแล้วถอกถอกน้ำมันออกแล้วเอาใส่มันน่ะต้มใส่หม้อ อืม ฝนคือบ่ตกลองเบิ่งเนาะ <laughs> ตกก็บ่ฮู้ดอกเรา เพราะว่ามันบ่เห็นดาว โอ้ได้ของใหม่ได้ผู้ตู้นี่ <laughs> แวะซื้อเท่าใดห้านก็บ่ได้มื้อเช้านี่ โอ้มาบัดนี้ เอาสองห้องเลยผู้เดียวเรา เดี๋ยวจักหน่อยให้คำตอบยังบ่ตื่นอยู่
บ่ตื่นบ่
<laughs> ยังบ่ตื่น <laughs> เออเดี๋ยวเพิ่นตื่นนะเพิ่นให้คำตอบเนาะเพิ่นสิเอาตั้งใดก็ได้ อืม ตามความคิดเฮานี่ย้านทางเก่าพี่แลหลาย ความคิดเห็นก็มาทางนี้น่ะหลาย
แต่ยังว่า
อืมบัดนอนก็นอนปีนหัวขึ้นพุ่นเอา ฝน สมมติว่าเฮ็ดทางนี้ก็นอนก็ปีนหัวขึ้นพุ่นเอาเด้อ เออ
ห้องนึงกันยึด
เออ
หันไปทางนี้ห้องนึงหันพุ่นหันตีนใส่กันโลด
เออ อืมบ่เป็นหยังดอกเนาะ
แม่น
ปีนบ่นอนเอา มันคันเฮาเฮ็ดทางนี้แหละมันมันมันความคิดนี่เฮาว่ามันสิงามกว่าหน่อยรถ เพราะว่าห้องห้องห้อง ห้องหน้าบ้านมันสิได้อยู่ทางอันกกขามจ้ะเด้ อืมคันว่าเฮาเฮ็ดทางพี่แหละห้องนอนเฮาสิบังบ่อนบ่อนนั่งเล่นแม่นบ่ไอ้รถ <laughs> นี่มันสิอยู่ทางพี่เด้อ อ่ะติดตามเบิ่งนำกันคลิปหน้าอาจจะมีคำตอบ สงสัยเพิ่นพักกินข้าว <laughs> พักกินข้าวช่วงทางพักกินข้าวเที่ยง <laughs> ก็เป็นว่าฝน หืมบ่เป็น อืม มื้ออื่นนี่บ่ได้มาติให้
บ่ได้มา
เพิ่นไปธุระอิหยังก็อันญาติเสียบ่เจ้าว่า
ญาติเสีย
โอ
อ้ยู่ใกล้ๆแถวนี้แถวนี้บ่ยักกัน
อยู่ไสบ้านน่ะ
อยู่ ได้ระบาดนี่
ห่านบ่จื้อฮอดบ้านสิไปถูกบ่
น้ำมะเกลือ น้ำมะเกลือ
บ้านนามะเกลือทางใดฝน หินซิ่วนามะเกลือได้ ห่านซี้ไปพู้นน้องพลอยู่อยู่ตัวช่างได้ <laughs> ทาง ฮะ ได้ยินแต่ชื่อบ่ อัน ทางได้สาบานนากุจานผู้เด้อผู้ไทย นั่นเห็นแต่พูดนะมันอยู่ทางเดียวกันเพิ่นว่า ไกลบ่จากนี่ไปพู
ไปนาคือจันก็ไกลเติบ
โอ้ นี่พอสร้างแล้วสิไปทางนั้นแหละ เราจะขี่รถจักรไปซ้ำแล้วว่าป้า
ตายรถยังมาอยู่หนาวตายรถ
<laughs> ตุ้มพยางเด้อ ตุ้มพยางขี่เด้อ
เดี๋ยวรถใต้ทางก็สิบ่ทัน เดี๋ยวก็ต้องลงสการเนี่ยรถ
มีได้รถเฮามานั่งรัดนะเขาถามเฮาได้คันอยู่เชโนน่ะเจ้าสิไปไสเฮาว่าเฮาสิเอ่อ
โอ้นายกุญแจประกันหาเข้าไปเข้าไปเพิ่นก็ที่ ช่วงอันนั้นพู้นแหล้ว เพนหมดแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นสิกลับคืนแม่นละว่า
จังฮอดบ่ โอ้
สิบ่ทัน
เอาจังซี่ซะขี่รถมาปะเซโนแหละมานำเฮาเฮาไปส่งให้ก็ได้
บ่แค่นั้นบ่
คันว่าเจ้าอันบ่คันว่ากะสิออกมาอัน จักโมง
อยู่ก็สิออกมาก็
ประมาณสามสี่โมงบ่
ปาดโธ่ สามสี่โมงยังแหละ
ค่ำโพดบ่ สี่โมงแลง
แม่นถ้าเมื่อไหร่สามสี่โมงแลง
อ๋อคันว่า เพิ่นส่งสการก็สิประมาณสามโมงบ่
สามโมงก็แล้วแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวมาแบบ
อืม
กลับมานะ
อืมจากนี่ไปประมาณจักลักไปพู้ได้บ่ซาว
พูดหรือบ่จ๊ะเช้าสามสิบบ่จ๊ะ
ก็บ่เคยไปจักเทื่อเด้เฮาก็ได้ต้องสอบถามเบิ่งเนาะว่าจากนี่ไปมันสิจักลัก
เออ แม่น
สิไปกันจักคนน่ะนะ
มันสามสี่คนแหละ
ประมาณสามสี่คน
โดย
โอ้ เออเออเออโอ้เนาะ สิได้ความเป็นความตายเพิ่นเสียว่าซั่น
เสียไปส่งส่งสการมื้ออื่นเพิ่นว่าเห็นมันโทรมาเมื่อเช้านี้
รถก็เลย มาส่งสการมื้ออื่น อืม เพราะว่าเฮาตอนแรกนะเฮามีธุระเด้จักสิแม่นตอนค่ำ อ่าเพราะว่ามีทาง เอื้อยเพิ่นมา
โดย
อ่าเอื้อยเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิมาฮอดเซโนประมาณตอนแลงหั้นนะ อาจสิได้แวะไปหาเพิ่น มื้ออื่น
เจ็บแอว
เจ็บแอวโอ้ยนะ
แอวนะ อืมตรงนั้นแหละ
ห้องนั่นบ่ ก็บ่ก็ห้องนั่นบ่
มาทางนี้ก็ได้ลงนี้
โอ้ยสบายดีเด้ อ
โดยสบายดีนี่ได้ถามว่าอะไรนี่จาก
ไวดีเนาะ
ว่าอะไร
ฮะ
จากนี่ไปไปอันหินชิวหน้ามะเกลือนี่จักรักแกจักบ่
นาคือจาน
จักบ่จัก
น่ะบ่ไล่ก็บ่จักอีกบัดนี้
เพราะว่าบ่ได้เคยไปเนาะ
แม่นสิเฮ็ดหยังน่ะ
อืม เอาสร้างเพิ่นมีธุระอยู่พุ่นมื้ออื่นอืม
อ๋อเพิ่นมีธุระอยู่พุ่น
ก็เลยแม่นก็เลยถามว่ามันไกลปานใดจากนี่ไปนะ
ข้อยบ่ฮู้ฮอดชื่อบ้าน
เอ้า <laughs> ยันว่าเจ้ามาอยู่นี่ยันว่าเจ้าฮู้นะข้อยก็ได้
น้องอำพลฮู้บ่
โอ้บ้านนากุจาร
นั่นคนอาชีพไปผู้
นากุจาน
นากุจารทางอันบ้านนั้นสะพรเด้
บ้านนาจานเด้อว่าน่ะ
แม่นบ้านนากุจาร
นากุจาน
นักกุจารบ่สะพร สะพรบ่แม็กอันใด
จังว่า
แม่นกับบ้านนากุจาร
นาชินากุจาน
โอ
บ้านนาจานเด้
บ้าน
้
น่ะ
อาจารย์นั่นล่ะเนาะ
กับกุจาร
บ่
บ่
มันเดียวกันนั่น
มันหน้า
บ้านนา
แหละ
จานต่างหาก
จานเด้น่ะ
นาจารซื่อ
แม่นบ่บ่
ของเราผัดนี่ไป
บ่บ่บ่ได้บ่ได้มีบ่ได้มีกุดจานเด้
เลยไปพูดนิดนึงว่า
หน้าจาน
บ้านนาจานบ้านสะพร
ตัดกุดออกเนาะ
ตัดกุดออก
ๆบ่เห็นอันปลายรถที่ว่าเขาเข้าไป ทางนั้นค่ะมันเป็นบ้านนากุจาร
เออแม่นนะกุจานน่ะ
ยามมันมีหลายบ้านคือกัน มันมีหลายบ้านในเขาหั่นกะ
อืมมันก็หลายหลายบ้านนั่นแหละ
เราว่าที่บ้านที่เราสิไปนี่หินซิวนะมะเกลือเรา
แม่น
กินซิวน้ำเกลือนะ
ว่า
สิไป
อืม
ตั้งเรือนคือกันบ่
บ่
บ่ ไป
ญาติพี่น้องเพิ่นเสียอยู่พุ่น
อ๋อโดย
อ๋อ
สามสิบ
ๆนี่
เจ้าเคย
ลักบ่
นี่เรารู้อยู่นี่
ไปบ่ เจ้าเคยไปบ่
สามสิบลัก
โอ้ประมาณสามสิบลัก
จากนี้ครับไปหาเชโน่น่ะเนาะ
เออซ้ำนี่ไปหาเซโน่บ่ อืมมันแดดบ่
ไปมันสิบ่กลัวได้สามสิบลักนะ
ไวดีเนาะทางเรือนน้องน้ำฝนเพิ่นนี่ก็จวดเลยพี่น้องเอ้ยคราวเดียวพู้น
นากุจาน
ก็สิบ่ไว้ช่วงเพิ่นหยุดนี่แหละจังว่า
กินซิวน้ำเกลือ
ค่อยเฮ็ดค่อยไปบ่ไรเอ้ย
โดยโดย โอ้ยเพิ่นไปก็ไปมื้อเดียวหั่นน่ะว่า
โอ้ผม
ฮะ
ผมมึงเหรอ
<laughs> ชิคุมื้อแล้ว <laughs> บ่ค่อยมานี่เฮือนจะแตวสิแล้วอยู่คันข่อยได้ไปหยุดเออเผลอๆข่อยก็หยุดนำ
โดย ก็มื้อพู้นเนาะ
อ่ะบาดนี้โอ้เด้อ ไวอีหลี เผลอแป๊บเดียว
รับย่อยเหือสบาย
หืม
รับย่อยเหือ
ย่อยแล้ว
ย่อยแล้ว
โอ้ยนะ
ฮ้อนแล้ว
<laughs> ฮ้อนแล้วอาจารย์ ฮ้อนกับหนาวตัวใดคักเจ้าอ่ะ
หนาวแล้วครับนอนนอนม่วนเลยนะ
แม่นบ่ หนาวบ่คัก
ลูกบ่อาบน้ำยังนอนได้
เนาะ <laughs>
แต่ว่าบ่อาบน้ำยังบ่ได้นะ
แม่นบ่อันยามหนาวนี่บ่อาบน้ำก็นอนได้ว่าซั่นซะ
แม่น
โดย <laughs> คักนะสร้างก็ได้ <laughs> มันฮ้อนนี่อึดอัดนอนยากเนาะ
โย่
คันหนาวนี่ห่มผ้าสบาย อืม
ถ้าบ่นอนน่ะบ่อาบน้ำก็ยังได้อยู่นอนน่ะ มันอุ่นเด้นอนห่มผ้าอุ่น ตกลงในทางเก่าแม่นบ่
จังว่า <laughs> คิดข่าวแล้วก่อนถึงตัดสินใจ
ว่าบ่บุญสิเบิดจะได้นี่
เฮ้ยสิวัดแล้ว
มันสิหมดมันก็ได้ปูนมันบ่
โอ้โอเคโอเคจ้ะ
บ่มีได้ ตัดบ่ได้
เออ เอาเผลอแป๊บเดียวบัดนี้ ว้าเอาเอา คักกะลี อืม คัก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  มามานี่ก็ เบิ่งก่อนให้รถเอ้ย ได้คำตอบหรือบ่จังใดเรื่องห้องนอน โอ้
ความคิดเห็น
อ๋ออ๋อความคิดเห็นทาง
แต่ละ
เอฟ ซี กันระหว่าง
เอฟ ซี แต่ละคนเนาะ
คนได้เวลา อ่าไปขึ้นมาทางเครื่องที่กัน ขึ้นมาทางที่ลูก ขึ้นมานั่นให้ฟัง ระหว่างห้องอยู่ห้องนอน ทางที่ว่าขอความคิดเห็นจากทาง เอฟ ซี เฮาก็ได้คำตอบหลายอย่าง
โดย
ทางพ่อหรือแม่ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮานี่ก็ เพิ่นก็ให้คำตอบมาแล้ว
โดย
อ่าเพิ่นว่าเอาทางนี้คือเก่าโอเคบ่
โดย
บ่ได้หนักใจที่ล่ะ
ก็บ่
สมมติว่านี่เด้พ่อเพิ่นก็บอกว่าให้เอาทางเก่าบ่เป็นหยังถ้าว่าเฮาเฮ็ดจังซี่แหละทางที่มันเป็นอ่าทางหน้าบ้านเฮามันสิโล่งเพิ่นว่า
โดย
ถ้าเฮาปีนหน้าบ้านพุ่นแล้วมันจ้อ แล้วบัดนี้สมมติว่าห้องอยู่ซี่เนาะลูกอ่าลูกบ่อยากปีนหัวไปทางพุ่นกะ
โดย
ปีนไปซี่ก็ได้ เออหรือปีนไปทางนี้ก็ได้เอาอันที่นอนเปลี่ยนเอาว่าซั่น
โดย โดย
ถ้าไม่ตู้เราบ่อยากนอนห้องนี้ให้เรานอนห้องโล่งก็ได้
โดย
ห้องโถงก็ได้ผู้เฒ่าเพิ่นบ่มักนอนดอกเนาะไอ้รถส่วนหลายผู้เฒ่าอีข้านเข้าห้อง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผู้ใหญ่เพิ่นตกลงทางเก่าสิได้หันหัวไปทางทิศตะเวนออกดีกว่า อ่าบ่เพิ่นว่าเพิ่นก็เรียกแล้วเพิ่นให้คำตอบมาแล้ว
โดย
เพิ่นให้คำตอบถือว่าเอาทางนี้เด้อวันนี้เด้อเด้อ
โดยโดย
เพราะว่าทาง เอฟ ซี ก็ ที่ความคิดเห็นของ เอฟ ซี ก็มีหลายอยากให้เฮาหันไปทางตะเวนออกว่าซั่น
โดย
ห้องนอนคันคือทางใต้พู้นก็มันเป็นทิศตะเวนตกว่าซั่น ทางพ่อเพิ่นก็อยากให้มาทางนี้แหละ ถ้าเจ้าอยากนอนไปทางพุ่นก็ปีนได้
โดย
ก็บ่ยากเพิ่นว่า และอีกอย่างมันอยู่หม้องนี้มันก็สิสวยงามอีก เพื่ออนาคตของเจ้าทั้งเที่ยวผู้ใหญ่เพิ่นอีตนเจ้าเพิ่นอยากก็ออกหันก็ ถือว่าโอเคนั่นแหละ
โดย
ทางนี้ก็ถือว่าเป็นหลังบ้านเฮา หรือว่าทางหัวเฮือนเฮาเฮา
โดย
ออกมาประตูเฮาก็มาอยู่ซี่อันนี้ก็เป็นประตู อ่าบันไดลงทางเฮือนเฮา
โดย
บันไดลงนี้ อันไหนลงออกมานี่ก็พักบัดนี้เฮามานั่งอยู่นี่เฮาก็เดียวเห็นเบิดบัดนี้
โดย
คันว่าเฮาไปนั่งห้องพุ่นน่ะเฮาบ่เห็นเด้ทางผีเทื่อเอ้ยน้องเฮามานั่งเต็มพี่ โอเคนะ
โดย
ตามนั้นได้แล้วเด้อ
โดยโดยโดย
โอเคพี่น้องเนาะได้แล้วคำตอบ เอฟ ซี ความคิดเห็นกะเอาทางเก่าพี่น้อง
ทางเก่าทางเดิมเนาะ
โดยทางเก่าทางเดิม ไม่ได้กับอันเก่าก็มันก็ดีเนาะ <laughs> คนคิดไว้แต่ก่อนนะมันก็ อืม เพิ่นก็ <laughs> โดย เออ โอเค จะได้ก็ฮอดเวลาอันจักหน่อยก็สิเอาไปเอาเล็กมาไว้ให้เพิ่นกัน ไว้เด้ผลเลยพี่ บังลมได้เด้บัดนี้
โดย
โอ้โหเราเพิ่นเสียบใส่ โอ้นี่พี่น้อง ทางเก่าทางเดิมมาตู้เอ้ย สิ แล้วบ่แล้วบัดนี้ประตูก็ได้ นี่ประตูก็ลงนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็ว่าให้ สไลด์มานี่บัดนี้ห้องน้ำทางพี่ก็ไว้เจ้าปลูกผักบัดนี้
โดย
เออที่ว่าเฮ็ดหยังก็ได้นะอนาคตเจ้าตัวเจ้าได้ลูกไผ่ลูกเขยเจ้าอยากต่อพี่ก็ได้บัดนี้ เวลา
โดย
เป็นยังไงออกมันก็ได้นี่ลงครับ โอเคนี่ ที่ก็ได้คือเจ้าของหน้า แต่ห้องน้ำนี่เพิ่นคือบ่ใส่เสาอากาศเนาะตุ เชื่อเพิ่นเฮ็ดลงทั้งพื้นบ่
อากาศนี่มีแต่ท่อเดียวไปเลย
ฮะ
ท่อเดียวไปเลย
ปกติมันมีท่ออากาศเด้อเนาะ
นี่
เขาเห็น เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์อยู่ ปกติเพิ่นสิใส่ขึ้นทางเทิงเขาเห็นอยู่หูมันน่ะ ให้ต้องใส่ใส่เอง มีอยู่หูมันเจาะเอา ไปเสียบใส่ เดี๋ยวเพิ่นลืมใส่บ่เนาะ ไปสิถามมึงแล้ว
ก็จะบอกนี่จะเจาะอยู่ของข่อยกัน
มันบ่คักได้คันบ่ใส่เนาะมันบ่ระบายเด้
มัน ยอดมันระเบิด
เบิดแล้วเนาะยามร้อนยามหนาวสิไคอยู่มันเย็น
เดี๋ยวสวรรค์มาเจาะเดือนคุณาน
อืม
นี่ใช่
สร้างบอลเพิ่นสิเทคานได้นี่ ยันตอนบ่ายยันได้เทคานไว้อยู่นี่ แล้วเพิ่นต้องตั้งวงกบ จ้า เบิ่งบอกเพิ่นให้ก่อน อ่าทีแรกนี่เพิ่นก็สิมากองไว้นี่บ่อนนี่นี่ใส่อ่าลงกบเดียวบ่กบกบเดียวสองข้าง
อะไรข้างในเนี่ย
นี่เด้ข้างนี้กับข้างนั้น
ตัวนั้นก็ใส่ท้องวง
แม่นตัวเดียวนี่
ใส่ตัวได้ติดตัวทางออกนะ
แม่น
หรือตัวไหนเดี๋ยวนี้
ตัวนี้แหละนี่ห้องนี้ นี่ทางนี้ แล้วก็ห้องนี้ มันสิมีตัวเดียวได้ใส่ขึ้นคู่กัน เอาความขันกันกว้างหนึ่ง
อ่า อันนี้ก็ได้ท้องปอง
แม่นสองกอง กายหันนะวงคู่เวิด อย่างไว้แค่แล้วสิมาก่อตัวนี้ ประตูแล้วก่อย อ่ะพี่น้องไม่ได้คำตอบเลยเด้อว่า ห้องนอนก็ได้ เรือทั้งนี้แหละ ต้องคิดไว้มันก็บ่ผิดพลาดนี่เลย ถือว่าแล้วแหละ นี่เป็นห้องอยู่ห้องนอน ดูนอน ประตูห้องนี่ เพิ่นให้เอาเข้าในว่าเลยแหละให้รถเพิ่นบอก
เปิดข้างใน
แม่นเพิ่นให้เปิดเข้าในเพิ่นว่า ให้เปิดเข้าในเบิดเพิ่นว่า
เปิดข้างในเดี๋ยวล็อกเนี่ย
บ่เป็นหยังเพิ่น
ใส่บ่ได้
เออใส่ข้างนอกก็ได้
งานใส่นั่นเด้ใส่ ผู้สร้าง
มัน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 มีอยู่ มันมี นั่นเป็นตัวของมันมีอยู่ อ่ะพี่น้องเนาะจังไดก็ คลิปนี้ ทางสบุนก็สิขอจบก่อนพี่น้องไอเดียสิไปช่วยน้องน้ำฝนเฮ็ดกินก่อนเฮ็ดกินแล้วเราสิไปเอาเหล็กมาไว้ให้ทางไอ้สร้างเพิ่นเหล็กเส้นไว้เทคาน อ่าอาจังไดคลิปนี้ขอตัวลาพระจากไปก่อนขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็ ให้ความคิดเห็นอ่าเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆ อ่าเอาลงมาพี่น้องโอเคโอเค ขอบคุณขอบคุณเนาะวัตถุสุคนที่ให้ความคิดเห็นอ่าตัดสินใจแล้วทั้งห้องน้ำก็ได้เนาะคลิปนี้ขอตัวก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณเด้อทั้งเอื้อยทั้งอ้ายที่ไว้วางใจไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำบายดี อ่ะพี่น้องน้องฝนซอยพักไว้ต้มแล้ว
โดย
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนมื้อนี้ อ่าพ้อกันในคลิปหน้ายังอยู่บ่ข้าวคั่ว
ยัง
อืม
ยังอยู่
หมักพริก แห้งอันนั้นเด้ขั่วตำไว้เด้อไว้ใส่ลาบเด้อ
โดย
อ่าโอเคพี่น้องเลยเนาะไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละเนาะสบายด
โดย สบายดี
ี